โอ้ย ระวังหลังหัวเดียวระวังหลังหัว
เบรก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 ไปไปไม่สบายนะฮะ
แต่อันนี้อันนี้ต่างกันเองเหรอครับเนี่ยคุณผู้หญิงเหรอครับ
รอแป๊บหนึ่งนะพี่ เดี๋ยวเขาไปเปลี่ยนกางเกงก่อน
ไทยหรือสากล เอาละครับ
นี้สูงใหญ่ใจไม่เกี่ยวครับผมวัดกันที่ใจอย่างเดียวนะผม
ไฟล์นี้ กรรมการได้กำไรอีกแล้วครับผม
กรรมการได้กำไรฮะ แมตช์นี้บอกก่อนเลย มันคือการแสดงเธอมันไม่มีอะไรทั้งนั้น อืมด้านซ้ายมือชื่ออะไรครับ โยโย่โอ้ยขวามือชื่ออะไรครับ ดังๆก็แจกหัวเลยมาเร็ว เออข้าว เคยมีอะไรก่อนไหมครั้งแรกนะ โอเค เอ้า พี่มีเวลาให้หนึ่งยกสามนาทีห้ามอะไรฟังนะ แล้วถ้าพี่เข้าไปต้องเสียมารยาทนิดนึงนะอ้าวชนมัด
โอ้ย
ไม่ใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โทษ
ได้เลย
เอาเลยได้เลยได้เลยได้เลย โยสัดเลย ตันเลยตันเลย
สับมือคือต่อยได้แล้ว
จับมือก็ต่อยได้แล้ว
ระวังหลังหัวเดียวระวังหลังหัว
เบรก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 ไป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 
ไม่เหวี่ยงล้มไม่เหวี่ยง
ลุยเลยไม่เหวี่ยงนะครับ ไม่เหวี่ยงไม่เหวี่ยง เอาลุยเลยเขาเขาเดาแล้ว เอาเลย อย่าจ้องนานเดี๋ยวท้องลุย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 มึงเอาดิเราเร็วเร็วเออเอออุ้ยยาวเข่าดีคนหนึ่งยาวอีกคนหนึ่งสั้นเอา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 เบรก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 อย่าทุ่มอย่าทุ่มเบรกเบรกผมห้ามอะไรฟังนะ ผมห้ามอะไรฟังนะลุย
เอาครับหัวกระเซิงหมดแล้วครับตอนนี้
ไป
เซ็ตผมมาให้สวย
เอาเร็วๆลุยเลย
อ้าวรออะไรลูก
โยยับโยยับโยยับหน่อยโยยับโยยับเลย
เตะยันยัน
สวยสวยเดินเข้าเลยลูกไม่มีผิดไม่มีถูก เอาคืนหน่อย เอาคืนหน่อยเอาคืนหน่อย
อย่ารักคออย่ารักคอ
อย่ารักคออย่ารักคอเบรกเบรกเบรกอย่ารักคออย่ารักคอไหวไหมลูกไหวไหมลูกไหวไหมไหวไหมโอเคไหวเอาแป๊บนึงนะไหวไหมไหวแต่เหนื่อยเอาพักก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง
แกะผมให้หนูได้ไหม
เอาละครับ
หัวก่อน
สู้ลูกสู้ แล้วก็ผมห้ามอะไรฟังนะผมห้ามอะไรฟังนะห้ามล็อกคอ
หมดแล้วหมดแล้วตอนนี้หมดแล้วเนี่ยเหนื่อยแล้วไม่มีแรงแล้ว ถึงเวลาของเราแล้ว
ข้าวค่ะ ใส่เหล็กอะห้าวมากเลยนะลูกแต่น้องเตะโดนเหล็กแล้วก็อย่ามาร้องนะ
อ้าว จบแล้วเหรอ
ยังพี่ยังยังยังครับผม แต่ละคนขอแต่เติมมาร์กหน้าก่อนพี่
อ๋อ ขอแต่งหน้าก่อนใช่ไหมโอเค
ใช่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 โดนตบมาเสียทรงเลยเมื่อกี้
อันนี้มา
อะไรเกิดขึ้นได้เดี๋ยวมาทายไฟเตอร์ขอเสียงหน่อยเร็ว
แป๊บนึงแป๊บนึงค่ะ แป๊บ
เวทีอื่นเป็นไงไม่รู้แต่เวทีนี้อะไรเกิดขึ้นได้
แป๊บนึงนะ
อุ้ยโคตรมันเลย ลงทีอะกูอยากก่อนแล้ว
อ่อนเลยลูก
เองมาเป็นการแสดงเด้อ เอ้าลุย
พี่กี่นาทีอะเหนื่อย
อย่าเพิ่งพักไปเองพี่เพิ่งพักไปเอง ลุยเลยลุยเลยลุยเลย ยาวๆถ้าไม่ไหวนอนแค่นั้น เดี๋ยวอุ้มไป
ไม่นอน
โยเอาโยเอา
ไม่ไหว
ไม่นอน เอาเลย เอาเลย
เฮ้ยเชียร์เชียร์เว้ย
อย่าหมุน
อย่าหมุน
จัดการ
โยคิดอะไรไม่ออกทีบทีบทีบอย่างเดียว ไม่ออกทีบ
จะถีบมึงก่อนนั่นแหละ
ทีบมึงก่อนทีบ
จะถีบมึงก่อนนั่นแหละ
ทีบมึงก่อนเอาลุยลุยลุยยอมเปล่า ขอโทษขอโทษขอโทษ ยอมไหมถ้ายอมก็คือยอม ขอโทษ เอายอมไหมบอกก่อนแล้วโอเคโอเคโอเคเขายอมแล้วเขายอมแล้ว
เอายอมเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ยอมทำไมอ่ะ ไม่ได้สู้ไม่ได้แล้ว
โอเคโอเคอะไรเกิดขึ้นได้โอเคขอบคุณน้องๆมากเข้าพูดกัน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 ให้ขอบคุณมากขอบคุณมากดูแลกันขอโทษน้องก่อนขอโทษน้องก่อนขอบคุณมากทั้งคู่เลยนะโอเคโอเคโอเคขอบคุณครับ อะไรเกิดขึ้นได้นะพี่ผู้หญิงเราก็เพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงนะครับ
ไม่เอาแบบว่าตบต่อกันหน้างานไม่เอานะโอ้ไปกระชากหัวกันอยู่อย่างเงี้ย
ไม่ได้
ฮะ
ที่ร้านใครห้ามตบกันค่ะ
พี่น้องครับน้องสนันครับสนใจจะเข้ามาในเวทีนะครับเดี๋ยวพี่ดูแลทีครับครับเวทีก่อน
ใครตบกันกูตอบเองค่ะ
เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาได้เป็นไรครับผม
แต่สองคน สนุกสนุก
หายใจไม่ออก
เดี๋ยวพี่ดูแลเองรับรองเอ็งต่อยกันมาเดี๋ยวพี่
หายใจไม่ออก
เหนื่อย
อ่า
โอ้ตายแล้ว
รับรองไม่มีเจ็บเอ็งต่อยแค่พี่อย่างเดียวเดี๋ยวพี่มันเจ็บโอ้ยหมดเวลาเลยกูการกับแบงค์อยู่ไหน
ครับเมื่อกี้มวยหญิง
สวัสดีครับเชิญได้เวลาเชิญได้เวลาเตอร์
มวยหญิงเป็นไงบ้างครับ อุตลุดเลยเมื่อกี้
ด้านขวามือชื่ออะไร
เหมือนตบกันเลยเมื่อกี้
ด้านซ้ายมือชื่อ